สวัสดีครับ พบกับlunnla Channel และนี่คือช่วง Abasa Cast Game วันนี้เรายังอยู่กับ Prototype 2 นะ part ที่ 4 แล้วนะครับ เราไปเปิดแผนที่ดู Mission Connect กันเลยว่าอยู่ตรงไหนยังไงอะไรยังไง นู่น ไกลซะเหลือเกิน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาเดินทางไปก่อนนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวจะตัดไปเลย เพื่อความรวดเร็ว ถ้าคุณเล่นรอบแรกนี่มันอาจจะไม่ได้ลื่น smooth ตูดอย่างนี้นะครับ มันต้องตัดมั้ง ใกล้ๆเนาะ เล่นรอบแรกนี่การกระโดดการอะไรมันจะเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารัก <laughs> มาเจอไอ้เครื่องนี้พอดี โอ้โห โอ้โห ต้องบินไม่ให้คนผิดสังเกต
Viper 2-1, do you copy?
มีคนเรียก Hyper 21 ก็คือเรานี่ มีภารกิจให้
Protect that facility at all costs. And if you spot Heller, kill him.
ให้ไปป้องกันในพวกนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ถ้าเจอเฮลเลอร์ก็คือเจอเราเนี่ยก็ฆ่าได้เลย
James, I got some information about the civilian testing. They're injecting prisoners with
หลวงพ่อบอก
something taken from
มีบางอย่าง ผลการทดลองบางอย่างกับ
Gonna check it out right now.
การทดลองกับเขาเรียกอะไรนะ civilian เนี่ยกับประชาชน
I know the drill.
เหมือนกับว่าเอาประชาชนเนี่ยไปให้สัตว์ประหลาดกิน นี่แน่ นี่แน่ ขอกินหน่อย เนียนเนียน ขอเนียน เราบินไปบินมาอย่างนี้ไม่มีใครสนใจเราบ้างเลยวะ
All nearby Blackwatch units, this is Dr. Ted Bellamy, Director of Research Post Long Shadow. We now have full biometric security measures in effect, including fingerprint and DNA scans at all exterior doors. You've been warned. I don't need anybody throwing a fit when we stop and scan you.
อ้าวไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้ความรู้สึกนึกคิดมันมา เอาไงดีวะ มันเยอะเกินเอางี้ดีกว่า ลักพาตัวลักพาตัว อืมอืมอืม อืม <laughs> นี่ง่ายดี เอ้ยมันปล่อยฉันออกมาฉันรอดแล้ว ไม่มีใครสนใจ
Commencing Hydra DNA extraction test 416 for civilian and bioweapon testing.
อืม เนาะ เข้ามา ในศูนย์ที่มีการทดสอบเกี่ยวกับอาวุธชีวภาพ
Tendril attack. Tendril attack. I gotta see this.
อะไรวะแฮนโดรแอทแทก มีการจับไฮดรามาทดลอง ไฮดราก็คือไอ้หนอนนรกเนี่ย ถอยเร็วถอยเร็วมันจะหลุดออกมาแล้ว
It's gotta be some outside factor. The protocol hasn't changed. Get the subject sedated. Now!
โอ้ในที่สุดก็หลุดออกมา แล้วก็โดนเจียนจนได้ เราก็เจอ บาซูก้า
We've a hostile in the testing grounds.
เจมบอกเอาไปรับประทาน โอ้เฉยไม่ได้กินพี่หรอกน้องเลย เจมเนี่ยพูดจาหยาบคายโคตรๆโอ้ยโดนดึงโดนดึง ขออาหารเสริมหน่อย
What the hell is this thing?
ไอ้บ้านี่มันเป็นตัวบ้าอะไรกันนี่ เฮ้ยชูมันโอ้โหโดนอีกแล้ว ตายได้ ตายได้อย่างพ่อคุณ โอเค เจมเจียนนะครับ เรียบร้อย กินหนอน เจมกินหนอน แล้วเราก็ได้ความสามารถ หนอนยึกยือของไฮดรามา ความสามารถนี้มีประโยชน์มากครับใช้ได้หลายอย่าง แต่มันดูเถอะทะน่าเกลียดไงก็ไม่
Security breach. Any unauthorized personnel to be sanctioned with extreme prejudice.
Corporal, this is Bellamy.
เดี๋ยว
Why am I getting reports that Hydra is dead?
ขอเปลี่ยนเป็น ความสามารถนอนยึกยือ
We've got a tango. He's tearing the place apart.
อันนี้
Well, you can go to your fucking dance class later. That is months of research ruined.
อืม
Kill him. Kill him now! Attention all units, I've got a make on Gentek property.
อืม
Moving to agency the fucker.
We've lost the target.
Viper 3, this is Cottonmouth 2-3. How copy? Viper 3, this is Cottonmouth 2-3. Viper 3, radio check. Cottonmouth 2, we're moving in.
ไอหน่วยกันเมาส์ไปไหนหมด
Tango primary spotted. We're hot. Fire at will.
กดค้างจะเป็นการยิงหนอน จะมีผลต่อการโจมตีทั้งกลุ่ม
Shit, that makes things easy.
อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ มันทำให้ง่ายขึ้นเยอะ
Give me a sit rep.
Unknown Tango has gone dark, sir. No sign of him anywhere.
Fucking hell. All right, secure the perimeter until the cleanup crew gets here.
ไม่รู้เรื่องเลยโง่จัง สมแล้วที่เป็นเกม อยากจะอาละวาดแต่ก็เปลืองช่างมันเถอะเสียเวลา ไปดีกว่า ว่าตรงนี้เขามีจุดอะไรอยู่เนี่ย
Burke, this is Bellamy. The facility is a disaster. A hostile destroyed the Hydra and...
Relax.
เกิด disaster เกิดภัยธรรมชาติ
We've extracted enough DNA from the Hydra to complete phase one.
อันนี้เขา
We're almost ready to move on phase two.
รายงานเข้าไปว่าเกิ
He's targeting my men, Burke.
ด ผิดปกติ
I could be next. I need out of here.
ก็มีคนตอบ มาว่าไม่เป็นไรแค่เฟสวัน
It's not safe anymore.
เท่านั้น
I'll talk to Rooks. We'll see what we can do.
Phase 2, huh? Phase 2 of what?
มีอะไรมีเฟส2อะไรคือเฟส2วะอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องไปหาต่อไปว่าแผน2หรือเฟส2ของไอ้พวกนี้คืออะไร ก็เปิดแผนที่ต่อครับ ไกลๆนี่เอง เจออีกแล้ว เจอศพแบ็ควอตอยู่แถวเนี้ย แต่ไม่รู้อยู่ไหนนั่นไง โอ้ใช่ป่ะไม่ใช่ เสาไฟนี่ว่ะ ศพแบ็ควอชอยู่แถวไหนเนาะ คำดาวคำดาวใจเย็น เจอไหมเนี่ย เดินวนอยู่เนี่ย ถอยห่างออกไปทุกที คนเมืองนี้พูดจาหยาบคาย <laughs> ไหนวะ นี่ไงโถ่ เอา
Field recording, 111 days ago.
111 วันก่อน
The work is solid. This is merely a setback.
Your setback is about to eat us, Dr. Archer. When it comes through that door, I'm gonna light it the fuck up.
มีด็อกเตอร์อาร์เชอร์มาอีกแล้ว
No, you can't!
ไม่รู้ใครด็อกเตอร์อาร์เชอร์ โอ้ เจอแล้ว ไว้ไปหาที่หลังแล้วกันนะครับ ไอ้พวกศพแบ็ควอชเนี่ยก็คือไม่มีอะไร ถ้าสะสมได้ครบตามที่มันบอกก็จะได้ level up แค่นั้นเอง ก็เล่นวนไปเรื่อยๆหลายๆรอบ
Here, James. Listen, I reestablished contact with a source. Okay, she goes by Athena. She told me about another place Blackwatch runs, a place where a lot of civilians go in,
หลวงพ่อ ได้ข้อมูลเกี่ยวกับ
but nobody sees them coming out.
แบ็ควอชใหม่แล้ว
I'll handle it.
เจมบอกเดี๋ยวรับช่วงต่อเอง เหมือนว่าได้ข้อมูลอะไรสักอย่างฟังไม่ทัน
Dr. Connors, this is Python. We have another shipment of test specimens ready for delivery to test site Jefferson.
All right, we're nearly finished hosing out the last cell. Give us 10 minutes and then you can unload the whiners.
ด็อกเตอร์ ตามหาด็อกเตอร์คอนเนอร์ มีการจับคนเข้าไป
Come on, hurry it up.
ทดลอง เร็วๆเร็วๆอย่าเรื่องมาก
Heartless sons of bitches.
เราก็ต้องหาทางแทรกซึมเข้าไปแล้ว อ๋อ ไม่ซึมเลยครับ งานนี้ไม่มีการซึมใดๆทั้งสิ้น ขอกินหน่อย
You don't like it when a monster rolls up on your home turf?
อืม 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 ขอกินหน่อย
Enough fun and games. Time to get in there.
หยุดเล่นสนุกได้แล้ว
Let's go.
ได้เวลาเข้าไปข้างใน ไม่ได้กินพี่หรอกน้องเอ้ย โอ้โห โดนจนได้ ชอบนักใช่ไหม อืม
Come with me.
มากับฉันนี่ ไหนเหลือใครอีก อื้อหือไม่ได้กินพี่หรอกน้องเอ้ย อืม อร่อย
Blackburn, this is Dr. Connors.
เราก็เข้ามา
We've got the latest shipment scrubbed and deloused.
ด้านในแล้วครับ
We're ready for R&D.
อย่าทำเราเลย อย่าทำเราเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
Subject is in position.
อย่า อย่า อย่า
Open chamber 2.
นะครับ ก็มีการจับคนเข้าไปทดลอง
82% efficiency. Prepare subject 11.
You want to know what happens when you put people in a room with a monster? I'll show you.
อยากรู้นะใช่ไหมว่าการส่งคนเข้าไปเจอกับ
We got a hostile.
ปีศาจ
Captain, that's the escaped test subject.
เป็นยังไง
All units, move to engage hostile at my location. You couldn't stop this guy from getting in? Why are you even here? Shut your fucking fuckhole, you fucking geek!
พูดจาไม่ค่อยเพราะเลยพวกนี้
How could you bullet jockeys let something like this happen? Hey, you invented the fucking biometric security.
ล องตายกันดูมั่งไหม
Don't look at me! You guys are next to useless. Go bomb it. That's third world country or something. Look, you just stay out of the way and we'll defend your fucking science fair project. Target locked. Moving in. Captain, that asshole just killed Dr. Blackburn. You've got to do something.
ว่าไอ้ เวรนั่นฆ่าด็อก
I'll give you a smack in the mouth, dog, if you don't get the fuck off this channel.
เตอร์แบล็กเบิร์น อืม อื้อหือ
You'll do.
มันชอบยิงจ่อเราเหลือเกิน อืม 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 มันส่งคนมาให้ไอ้ตัวนี้กิน อันนี้เขาชื่อจังเกิลนอต อือหือ อือหือ
Oh, what the fuck? Hostile is engaging the Juggernaut. I need some fucking reinforcements here. Copy that. Python to Cottonmouth, 2-1.
อืม
Get to test site Jefferson ASAP.
อือหือ
Suppress all hostiles. Copy, Python. We're Oscar Mike. Over.
อืมมันบล็อกได้
Quit blocking my rockets!
อือหือ เหมือนบล็อกแล้วบล็อกไอ้นี่ได้ อืม กินมันเลย อืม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  ตัวใหญ่ต้อง หั่นหลายที
Oh, yeah. You just try and hit me now.
อืม แล้วเราก็ได้ความสามารถในการ สร้างเกราะป้องกันขึ้นมา
We have arrived at the test site and are moving to
กด R1 ครับ
hostiles. Over.
เป็นการสะท้อนการโจมตี ของพวกจรวดพวกอะไรได้
The target just took a direct hit with no damage.
All units, focus your fire. Break that fucker down.
อืมของอร่อย
Cottonmouth, this is Cottonmouth 4-1 actual. We just landed a direct hit, but the target is still standing. Over.
Keep firing, 4-1 actual. It's only a matter of time.
อืม เรียบร้อย ไอ้พวกไอ้นี่ทำไมติดอยู่ในกรง
Relay location to Red Crown.
อืม
The fuck? There's no one here. Python, check scans again.
ตายซะให้หมด
What the fuck is going on around here?
อืม
Cottonmouth,
พูดจาไม่เพราะเลยพวกนี้
search the premises.
อื มแน่
Rattler, this is... Target's dead.
อืมแน
Yeah,
่
he's inside. You better get in there.
เป้าหมายตายแล้วเขาอยู่ข้างในเนี่ย เรียบร้อย
Thanks for the new toys, dipshits.
ได้ของเล่นใหม่มาแล้วสนุกแน่ เราก็ไปต่อกันเลยไหมเปิดแผนที่ มีภารกิจตรงนี้ทำภารกิจกันหน่อย ไหนวะ <laughs> หมุนหลายรอบงง มาแบบนี้ยัง มันจะมีไอ้ตรงนี้อีกนะครับเนี่ยสัญลักษณ์ตรงเนี้ยที่เป็นรูป ตรงเนี้ยนะครับ ไม่มีอะไรมากแค่ฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมดก็จะได้ คะแนนสะสมเหมือนกันนะครับก็พอจัดการได้หมดก็ จะได้เลเวลอัพเหมือนกัน เกมนี้มันจะมี เกมย่อยค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เล่นไป ไม่มีใครสงสัยเพราะไม่มีเจ้าหน้าที่เห็นเรา
Castleman says he's connected to Rooks. Bet he's got all kinds of information I could use.
มีเบาะแสเกี่ยวกับลุกอีกแล้ว ไปทางนี้ อยู่ใกล้ๆนี่เอง นั่นไง
I don't want to talk about this anymore.
ฉันไม่ต้องการพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
I gave a rat's ass, Doc, but I don't. Give us something to work with. But I don't know anything.
ไม่รู้อะไรเลย
Have been on Heller's trail ever since he escaped. So don't tell me you can't give me anything I can use to find
อย่าบอกฉันว่าแกให้อะไรฉันไม่ได้ เหมือนไอ้ด็อกเตอร์นี่เหมือนกับไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
Castleman, are you there? Need an update on your operation.
แกอยู่ไหนเรามี
Dr.
อัปเดตสำหรับภารกิจของแก
Drummond, this is Dr. Stone. Castleman stepped out, but everything is going well. All of these specimens died directly after being infected. Their blood samples could be the key to weaponizing the virus. Excellent news.
มีตัวอย่าง
Get those samples on ice at the lab ASAP.
ของ อะไรนะไอ้ infective
The dead aren't safe anymore. Gotta put a stop to this.
นี่อะไรวะ ต้องดูบนแผนที่และตรงนู้นนะครับ ดูแผนที่นะครับ แล้วก็ล่อนไปตามแผนที่
Dr. Stone, this is Viper. What's your sit rep? Over. Almost complete verifying subject infection.
ด็อกเตอร์สโตน
A few more minutes. Roger that.
Better get there quick.
Fascinating. All these specimens were killed while in the process of being transformed into...
We have a hostile! Protect the research team!
กิน กิน บอกให้ปกป้องไอ้ research team
This is Viper, come in. Dr. Nelson, anybody? Cobra 3-3, this is Viper. Stay on alert. We've lost contact with Research Team Solomon 3.
Copy that, Cobra. Nobody's getting past us.
Yeah, we'll see about that.
เฮ้ยเฮ้ยวางคนลง วางคนลง เราต้องไปตามล่าใครไหมเนี่ย อ๋อมีมันหนีรอดไปได้คนหนึ่งนี่หว่า แหม นี่
Come on, Doc. We gotta get going. We're still not sure if they're dead or still turning over. We got a tango in our sights. Grizzly 6, Ballista 3, converge on the target. This is Ballista 3, approaching your location. Over. Dr. Stone, are you there?
ด็อกเตอร์สโตน
Dr.
เสร็จ
Stone?
กินมันให้หมดแน่แล้ว ในที่สุดเราก็ไล่กินไอ้นักวิทยาศาสตร์พวกนี้หมด เราก็ได้ข้อมูลพวกมันมา
Reporting your gross incompetence directly to
โอเคนะครับสำหรับ part 4นี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับเดี๋ยวข้างล่างมีอะไร โอ้โหมีแหล่งข้อมูลเราจะปล่อย โอ้โหโอ้โหชนกันนี้เลย เราจะปล่อยมัน ไม่ปล่อยมันหรอก ตัวใช้เปิด ไอ้นี่ได้ดีมากเดี๋ยวดูก่อนเปิดภารกิจ
I hear they're giving out bonuses to whichever patrol finds seller. Man, you're greener than I thought. Keep your day job, cream puff. That motherfucker's all mine.
พูดจาหยาบคาย <laughs> เดี๋ยวเรากินในพวกนี้เปิดภารกิจไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามา ไล่เก็บภารกิจที่เปิดไว้แล้วกันครับ มีตัวเดี๋ยวกินไว้เลยอยู่ไหนวะ ไม่ใช่วิ่งหนีไปแล้วนั่นไง มันไม่เปิดให้แล้วภารกิจ ถังขยะเคลี้ยง คอปเตอร์ ปลอดภัยแล้วว่าไง โอเคนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราไป หาจุดเหลืองเพื่อทำภารกิจกัน ไปแล้วครับ ยังจะตามยังจะตาม เอาไงกับมัน ของงี้แล้วกัน หมั่นไส้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ